ก็คือมันจะชาที่ปลายเท้า อันนี้คือเคยชานะครับ ก็คือชาที่บริเวณปลายเท้า อันนี้เกิดจากตัว หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งตอนนี้ถามว่ามันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลองกดหนึ่งด้วยนะ จะได้รู้นะว่ามีอาการชาแบบนี้หรือเปล่านะครับ มีลองกดหนึ่งด้วยนะ จะได้รู้นะว่ามีอาการชาแบบนี้หรือเปล่านะครับ เคยเจอปัญหาชาที่บริเวณเท้าบ้างไหมครับ ลักษณะเหมือนใส่ถุงเท้า หรือบางคนจะออกร้อนที่บริเวณเท้าเลยนะครับ ปัญหาพวกนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนวดเพื่อลดอาการชาที่บริเวณเท้าของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่นักกายภาพบำบัดเขาจะชอบใช้ในการขยับเส้นประสาททำให้อาการชามันลดลงครับ ก่อนอื่นเช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้แบบละเอียดละเอียดนะ ชัดไหมฮะ พอได้ไหม ใครที่มีอาการชาเท้าให้กดหนึ่ง เมื่อกี้ถามไปในเพจเนาะบอกว่าชากันเยอะมากครับ ชาข้างไหน ชาสองข้าง ชาข้างเดียวบอกด้วยนะครับ โอเค อาการชาเท้าอย่างนี้ก่อนเลยอ่ะโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ อาการชาเท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราจะสงสัยทางการแพทย์เราจะสงสัยก็คือเรื่องของ เส้นประสาทมันมีปัญหาครับ ซึ่งมันจะเกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการกดทับที่เส้นประสาทส่วนต้น เช่น ตรงบริเวณข้างขาตรงนี้อาจจะนอนแล้วขาไปก่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลังข้อพับเข่ามันถูกหนีบ หรือแม้กระทั่งตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะทำให้มีอาการชาขาได้เหมือนกัน แล้วที่พบเยอะๆเลยนะครับ ก็คือกลุ่มคนไข้ที่เป็น เบาหวาน เพราะว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ปลายขาเนี่ยมันเกิดการอุดตันจากคอเลสเตอรอลที่ไปจับที่หลอดเลือดเนาะทำให้เส้นประสาทมันตาย แล้วเส้นประสาทพวกนี้พอตายปุ๊บมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆตามกระดูกเท้าเนี่ยมันอ่อนแรงลง ใครมีอาการนี้อยู่บ้างครับ เกิดจากอะไรลองแชร์กันดูนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนวดคลายให้ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาการชาเนี่ยมัน มันเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่นอา อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นการอ่าไม่ใช่ไม่ได้จากหลายสาเหตุนะหมายถึงอาการของเขาอ่ะอาการน่ะอาจจะเกิดจากพวก เอ่อออกร้อนลักษณะนะลักษณะมันจะเป็นออกร้อนหรือว่ายิบยิบหรือว่าเหมือนใส่ถุงเท้าหรือจะรู้สึกแบบไม่ปกติจนเราต้องเอามือมาจับอย่างเงี้ยครับใครมีอาการแบบนี้ลองแชร์กันดูเนาะซึ่งจริงๆเนี่ย ของผมนะก็คือมันจะชาที่ปลายเท้า อันนี้คือเคยชานะครับก็คือชาที่บริเวณปลายเท้า อันนี้เกิดจากตัว หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทซึ่งตอนนี้ถามว่ามันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับถ้าไม่จับก็ไม่รู้หรือบางครั้งก็หายไปพวกนี้เนาะดังนั้นถ้าใครที่มีอาการชาพวกนี้เราสามารถจะมานวดกระตุ้นพวกนี้ได้นะดูนะฮะอุปกรณ์ครีม ครีมเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะกดเลยก็ได้นะแต่ใช้ใช้ครีมแล้วมันก็จะลื่นขึ้นนุ่มขึ้นเนาะจุดที่อยากจะให้นวดนะครับอย่างนี้ครับ เราจะไม่เน้นไปนวดที่เท้าก่อนนะเราจะนวดที่บริเวณขาส่วนบนก่อนทางเดินของเส้นประสาทต้องสำคัญนะครับทางเดินของเส้นประสาทก็คือบริเวณนี้นี่นี่คือตัว กระดูกนี่ครับฟิบูล่า ตรงนี้มันจะมีเส้นประสาทอ้อมมาตรงนี้ตัวเส้นหนึ่งถ้าใครที่ชอบชาที่บริเวณทางด้านด้านข้างขาเนาะก็ สามารถมากดตรงนี้ได้ เนี่ยตรงนี้นะครับกดคลึงไปที่กล้ามเนื้อตรงนี้เลยนะ ก็จะทำให้ ตัวเส้นประสาทเขาถูกขยับนะครับไม่ต้องกดแรงนะกดเบาๆที่ตัวหัวกระดูกตรงนี้ นะครับแล้วเวลากดก็ค่อยๆไล่ไปนะครับมันจะเป็นก้อนตรงนี้มันจะเป็นจุดเกาะกล้ามเนื้อซึ่งแถวนี้ก็จะมีเส้นประสาทอยู่ถ้ากล้ามเนื้อพวกนี้มันตึงเส้นประสาทมันก็จะถูกบีบหนีบก็ได้โอเคไหมดังนั้นเราจะคลายกล้ามเนื้อแถวๆนี้กัน โอเคไหมครับพอได้เนาะ แบบนี้นะทางข้างขา ถึงแค่นี้ก็พอแล้วก็กดขึ้นมาใหม่ใกล้ๆแถวๆนี้ แบบนี้นะครับแถวนี้ จะเจอจุดกดเจ็บแล้วก็จะมีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาส่วนล่าง โอเคไหมพอได้ไหมจะวางยังไงดีจะได้เห็น พอได้นะ โอเคมีไหมมีใครเป็นไหมอาการชาแบบนี้มีไหมครับ ถ้ามีลองกดหนึ่งด้วยนะจะได้รู้นะว่ามีอาการชาแบบนี้หรือเปล่านะครับ มันจะกดยากหน่อยถ้าถ้ากดให้คนไข้เดี๋ยวผมจะทำวิธีการกดให้คนไข้ดูเนาะก็จะได้เก็บคลิปคลิปไว้ดูด้วย แล้วทางด้านหลังตรงนี้ครับ กดเข้ามาอันนี้จะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งเนี่ยเวลานักกายภาพบำบัดเขาจัดการเขาก็จะไปเคลียร์ตรงทางเดินของเส้นประสาทด้วย นะครับจริงๆเคลียร์ได้ตั้งแต่หลังส่วนเอวเลยนะ ตรงบริเวณสะโพกเลยก็ได้ ถ้าเขามองว่ามันเป็นปัญหานะแต่ถ้าเขามองว่าเออมันน่าจะมีปัญหาตีบของเส้นประสาทแถวๆนี้เขาก็จัดการแถวๆนี้ก็พอ โอเคอีกอันนึงนะครับที่ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือหลังข้อพับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะมีหลอดเลือดด้วยนะครับมีหลอดเลือดด้วย แบบนี้กดคลึงเข้าไปรอบๆนะครับ อืม ก็จะมีอาการชาที่บริเวณ หลังตรงนี้แล้วร้าวลงมาหรือใครมีอาการปวดตึงร้าวลงมาก็ได้ โอเคนะ นี่แบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดผ่านของเส้นประสาทตัวหนึ่งเราเรียกว่า tibial nerve นะครับตรงนี้เป็นอ่าเป็นเส้นใหญ่เลยแหละนะซึ่งเจอเยอะมากนะครับ เวลานักกายภาพเขาเขาถ้าถ้านวดจริงๆให้นวดอย่างนี้นะเมื่อกี้ทำให้ดูเนาะเวลานวดจริงๆอาจจะนวดอย่างนี้ก็ได้ครับ กดเข้าไปหาตัวกระดูกทางด้านหน้าคล้ายๆกดตรง popliteus คลึงขยับเส้นนิดเดียวอย่างนี้นะ แค่นี้อันนี้เป็นเทคนิคนะ ใครที่กดแล้วรู้สึกเจ็บแป๊บอย่างเงี้ยก็เลี่ยงเนาะ <laughs> เอาเท่าที่ได้เนาะเพราะว่า พวกนี้ต้องชำนาญนิดนึงเหมือนกันนะครับ กดแรงๆอาจจะทำให้เจ็บได้นี่แบบนี้โอเคนะพอได้นะอ่ะนี้มาดูต่อ เราก็ไปต่อครับ ขออนุญาตทาครีมขา <laughs> อ่ะเราก็ไปตรงนี้เนาะผมเอาขาขึ้นมาวางอย่างนี้เลยก็ได้นะครับวางแบบนี้แล้วก็ตรงน่องนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม เอาขาพาดมาในลักษณะนี้เราใช้มือเนาะบีบลงไปข้างหลังโอ้จะตึงมากเพราะเดินมาเยอะ เห็นไหมฮะพอได้ไหมตรงนี้เห็นไหม อ่าตรงนี้จะตึง ไล่ไปแบบนี้ให้เอาขาพาดแบบนี้เราจะสาธิตวิธีท่านั่งด้วยจะได้นั่งถูก นะครับแบบนี้ไปเลยนะครับ พวกนี้มันก็จะล้าวลงไปเลยนะตรงนี้ก็เป็นทางเดินของเส้นประสาทเหมือนกัน กดประมาณสักขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยสัก สามถึงห้า รอบก็พอ เนาะกดเกินนี้น่าจะระบมแล้วล่ะอาจจะเขียวเป็นจ้ำด้วยต้องระวังนะครับ ระวังด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยนวดเนี่ยอย่าไปนวดแรงนะครับเดี๋ยวจะเขียวเดี๋ยวบวมได้เลยนะดังนั้นเบาๆก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธียืดเส้นด้วย เนาะทำเสร็จแล้วควรจะต้องยืดเส้นประสาทด้วยก็จะดี โอเคไหมพอได้ไหม ยากไหม เนาะลองเอาไปใช้ดูนะครับพวกนี้เนี่ยนักกายภาพเขาก็จะใช้ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ต้องทำบ่อยๆด้วยอ่ะทีนี้มาดูตรงตะตุ่มนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินของเส้นประสาทอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจจะขยับนิดเดียวขยับตรงข้อนิดเดียว นี้จะกดยากนิดนึงเพราะมันอยู่ใต้นะครับมันก็จะเป็นเส้นประสาทมาเลี้ยง จริงๆเส้นประสาทมันอยู่อยู่ใกล้ๆกล้ามเนื้อตลอดแหละฮะ นะฮะโอเคพอได้เนาะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมาถึงตรง key point จริงๆจุดที่ชาเนี่ยมีหลายจุดมากเลยนะจุดที่ชามีอะไรบ้างที่เจอบ่อยก็คือตรงนี้ข้อเท้าเนี่ยเจอเยอะ ข้อเท้านะครับ เจอเยอะเลยฝ่าเท้าใต้ฝ่าเท้าหลังเท้านิ้วเท้าเนาะดังนั้นการเน้นก็จะเน้นแตกต่างกัน เราจะกระตุ้นตรงกล้ามเนื้อรอบๆที่มีเส้นประสาทนะครับแล้วก็ พยายามให้ตัว ผิวสัมผัสเนี่ยมันได้รับการกระตุ้นจากมือเรานี่แหละนะครับเราจะไปเน้นไปกดคึงแบบตรงนี้ที่บริเวณที่มีอาการชาหรือว่าไปบี้อะไรเขามากนะ แต่ว่าเราจะเป็นการยืดเส้นประสาทแล้วก็การขยับเพราะว่าเราทำการเคลียร์ที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ละพวกนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆแล้วครับดังนั้นการไปกดแรงๆเนี่ย อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บได้เราต้องแบบทำเบาๆแล้วนะครับ โอเคไหม อ่ะหลังอุ้งเท้านะครับ ลูบขึ้นแบบนี้ตัวนี้เหมือนการนวดกระตุ้นฝ่าเท้าเนาะทำยังไงดีแบบนี้ได้ไหมอ่ะ แบบนี้อ่าโอเค นวดกระตุ้นฝ่าเท้านะครับ เวลาเวลานวดก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเราก็ขาไขว้แล้วก็จับนี้เวลานวดด้วยตัวเองเนาะ ถ้านวดให้คนอื่นก็เรานอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมอันนี้อันนี้จะยากนิดนึง เวลาเวลาเรานวดมันจะมีลำบากอาการชาอาการออกร้อนอะไรอีก อาการออกแสบออกร้อนยิบยิบเหมือนมีเข็มทิ่ม อะไรอีก อ่าเหมือนมีตัวมดไต่ที่เท้านะครับเหมือนใส่ถุงเท้าอืมพวกนี้ใช่หมดเลยเป็นปัญหาของเส้นประสาททั้งหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้ถ้ามันมีตรงข้างหลัง ที่เท้าแบบอย่างนี้หน่อยแล้วก็ พยายามให้มันครอบคลุมทุกพื้นที่ของเท้านะครับพอเรานวดเสร็จแล้วมันก็จะรู้สึกมากขึ้นการเดินของเส้นประสาทก็จะดีขึ้น แบบนี้นะครับใช้มือสอดเข้าไปก็ได้ถ้ามันไม่มีการบาดเจ็บอะไรนะครับจับนี้แล้วก็หมุน ที่บริเวณข้อต่อของเท้าพวกนี้เวลาข้อต่อพวกนี้มันติดมันก็จะทำให้เท้าเราแข็งถ้าเท้าเรานุ่มการเคลื่อนไหวของข้อเท้าดีกล้ามเนื้อแข็งแรงดีพวกนี้อาการชาก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับพอได้เนาะประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ยืดเส้นประสาทหน่อยนึงนะยืดเส้นประสาทหน่อยนึง ยืดทำไมพอเรายืดให้ตัวเส้นประสาทที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อจากทั้งต้นมาเนี่ยมันมันคลาย วิธีการไม่ยากเลยก็คือนั่งแบบนี้ ให้เริ่มจากเหยียดขาตรงๆแบบนี้นะครับกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้ อันแรกเนาะแบบนี้นะครับต้องหันด้านข้างแบบ อ่าโอเคอ่ะดูดูดู อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้มันจะตึงที่บริเวณตรงที่เรากดเลยครับแถวนี้เลยนะครับ ปึ๊บค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็วางลง พักก่อนนะครับแบบนี้ เหยียดขากระดกข้อเท้าขึ้นถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นแล้วก็ก้มศีรษะลง ฟุบลงไป แค่นี้นะฮะค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อน วันหนึ่งทำรอบหนึ่งก็พอไอ้นวดแล้วก็ยืดแค่นี้ประมาณนั้นเลยนะ นะอันที่สองนะอันนี้ท่าแรกท่าที่สองให้ทำงี้ครับถ้าสำหรับคนที่ชาทางด้านนอกตรงนี้นะวิธีการเนาะเหมือนกันเลยถีบปลายเท้าลงแล้วบิดแบบนี้ ต่างกันแค่ที่ปลายเท้านะครับ เนี่ยตึงมากแล้วผมจะเป็นตะคริวแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นก็ก้มเหมือนเดิม ก็จะตึงมากขึ้นนะครับโอเคไหมค้างไว้ยี่สิบวินาทีสามเซตพอแล้วก็พักวาง พอได้ไหมมือสั่นใช่ไหมอ่ะทีนี้สำหรับคนขี้เกียจ มีอุปกรณ์อย่างที่บอกถ้าเราแบบขี้เกียจนวดไม่มีเวลามานั่งอันนี้หรอกอย่างน้อยๆเราก็ใช้การนวดกระตุ้นที่บริเวณอุ้งเท้าที่ฝ่าเท้าแบบง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้การยืดชุดร่วมด้วยพวกนี้ก็จะดีนะครับโอเคแบบนี้นะเราก็ใช้ เออ ตัวอุปกรณ์นวดเท้าก็ได้ครับ มันจะเป็นการกระตุ้น ผิวสัมผัสที่บริเวณฝ่าเท้ากระตุ้นที่นิ้วเท้ามันก็จะทำให้เรารู้สึกมากขึ้นแล้วก็ไม่บาดเจ็บด้วยนะก็คือบางคนเราไปเหยียบกะลาหรือว่าไปเหยียบอะไรที่มันแข็งหรืออะไรที่มันเป็นหนามอ่ะคืออาการชาต้องระวังเรื่องของการทำให้เกิดแผลที่เท้าเนาะเพราะว่าถ้าทำให้เกิดแผลที่เท้าเนี่ย มันจะเอ่อเป็นแผลง่ายเพราะว่าเราไม่รู้สึกเลยนะครับเช่นการจุ่มน้ำอุ่นน้ำร้อนมากๆพวกนี้ก็จะทำให้เกิดแผลที่เท้าพุพองได้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการนวดเท้าก็ต้องดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการนวดอ่ะว่ามันมีความคมมีความแหลมมากไหมมันจะเป็นอันตรายกับเท้าไหมพวกนี้ครับแต่ถ้ามันไม่มีเราก็ใช้ได้เป็นการกระตุ้นไปด้วยนะครับ กระตุ้นผิวสัมผัสการเดิน บนหญ้าพวกนี้ก็กระตุ้นได้แต่ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า มันบางทีมันมีหนามอ่ะ <laughs> จะบาดเจ็บได้นะพวกนี้ก็ใช้การกระตุ้นแบบนี้เป็นการกระตุ้นเส้นประสาทไปในตัวลองเอาไปใช้ดูพวกนี้ก็ก็ก็ได้ครับไม่รู้ว่าอยู่บ้านใครมีแบบนี้อยู่อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นวดเท้าจาก แบบนี้ร้านไม้นวดเท้าบุญทวีครับ มันจะเป็นโลแบบนี้แล้วก็มี ตัวปุ่มกระตุ้นปลายเท้าคมไหมก็ไม่คมนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้หรือว่าดูในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับพวกนี้ดีเหมือนกันถ้าใครแบบไม่มีเวลานั่งดูทีวีแล้วก็ ถู เหมือนได้ออกกำลังกายที่ข้อเท้าไปด้วยแต่อย่าลืมนะยืดเส้นประสาทสองท่าที่สอนเนาะใครที่ชาทางด้านนอกเท้าตรงนี้หรือหลังเท้าเนี่ยให้ถีบปลายเท้าลงนะครับแล้วก็ก้มคอลงมันจะตึงตรงนี้ส่วนใครที่ชาที่ฝ่าเท้าเนี่ยกระดกข้อเท้าขึ้นนะแล้วก็ก้มคอจะตึงหลังน่องขาแล้วก็ฝ่าเท้าด้วย ทำร่วมร่วมกับการกระตุ้นด้วยการนวดที่บริเวณฝ่าเท้าก็จะช่วยลดอาการชาได้ระดับหนึ่งเลยลองใช้ดูแล้วลองทำสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเปรียบเทียบว่ามันดีขึ้นไหมดีไหมลองดูเนาะเรามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับบัณฑิตกายภาพครับแล้วก็ ไลน์ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอทบัณฑิตคลินิกครับส่วนใครที่อยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดเรามีคลินิกให้บริการด้วยนะตอนนี้จะเปิดแล้วนะครับอยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยวรอติดตามนะใกล้ละ ศูนย์ แปด เท่าไหร่นะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด เบอร์เดียวเลยใช้เบอร์เดียวเบอร์เดียวกันนะครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเรื่องอะไรมีอาการปวดแบบไหนแนะนำกันเข้ามาที่คอมเมนต์ในที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามก็เป็นคำตอบแล้วนะว่ามีอาการชาออกร้อนที่เท้านวดกระตุ้นแบบไหนเอาไปใช้ดูใช้แล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยแล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.